ช่องทาราเสียค่ะเพื่อน ช่องทาราเสียค่ะเพื่อนที่เราจะมีขอรีวิว อุปกรณ์ในการเรียนกันนะคะเพื่อน เริ่มทำ ก็ได้อยากให้ดู เลคเชอร์ที่พี่อ้อมทำ ที่จดไว้แล้วอยากให้ดูกันก่อนดีกว่าค่ะเพื่อน เป็นแบบ วาดรูป คริสต์มาสมาค่ะเพื่อนแบบสำหรับปีใหม่ในปีนี้นะคะสำหรับปีใหม่ค่ะ แล้วก็ให้หนูดูด้วยนะคิดถึงพี่มากเลยนะรู้สึกการทำงานนะคะ สามีแสนดี ขอให้พี่นะปีหน้าหนูอายุ18นะ จะมางานวันเกิดหนูด้วยนะ นี่นะไม่เลย แต่นี่สติ๊กเกอร์ทำเองนะคะนี่ไอครีม นี่สวยล่ะ ให้ดู นี่หมดเลเชอร์ของม.5 นะคะเพื่อน เดี๋ยวดูชื่อก่อนเนาะนี่ เดี๋ยววันนี้ จดต่อค่ะ ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ หนูชอบมีแค่ 2-3 เล่มอันนี้เป็นของม.5 นะคะของม.6 อุปกรณ์ในการเรียนเตรียมตรวจสอบของม.6 เป็นยังไงบ้างให้ดูกันเลย นี่ไง อันหนึ่งโฟกัสไหมเนี่ยว้าว ไม่โฟกัสเลย มืดจัง โฟกัสหน่อย อันนี้เป็น สมุดไว้เตรียมจดชื่อของม.6 กันนะคะ นี่เป็นสมุดวันที่จดของชื่อของม.6 แต่เตรียมไว้จดนะคะนี่อันนี้นะคะชอบ วันพีซค่ะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นชอบมากชอบมากเลย นี่นะคะนี่ นี่ก็ลายแมวแล้วมีอีกลายที่ชอบด้วย ก็คือนี้ของม.5 เหมือนกันค่ะแต่ยังไม่ได้จดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ว่าจะจัด โต๊ะเครื่องเขียนใหม่นะคะ นี่แล้วก็มีกระดาษโน้ตด้วยนะคะที่ยังไม่ได้ใช้เป็นลายแมว แบบญี่ปุ่นนะคะราคา23หรือ15 บาทเนี่ยค่ะ ซื้อจาก ห้างที่ไหนที่อย่างจำไม่ได้แล้วค่ะนี่ แล้วไม่เลยโฟกัสไหมนี่ โฟกัสไหม โฟกัสเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง Tararat Sriurai .com ด้วยนะคะ การน้องชอบ คัดสรรเลือกมาแล้วค่ะ มีแค่เท่านี้นะคะแต่เยอะแบบนี้ ชอบที่จริงชอบหลายยี่ห้อเลยนะคะนี่ แต่ก็ใช้ดีมากๆเลยนะคะนี่ แต่คลิปที่แล้วไม่ได้ ถ่ายคลิปให้ดูพอดี คลิปสั้นเกินไปนะคะเพื่อน นี่ของเทนเทลใช้ดีมากๆเลยค่ะแล้วก็ ของเมเรอร์พัตเตอร์ค่ะ นี่ของ ซาลาซ่าค่ะเพื่อน เดี๋ยวดูกันจะซื้อทยอยซื้อปากกาใหม่ยี่ห้อใหม่มันเรามีรีวิวให้เพื่อนดูกันอีกนะคะเพื่อน แล้วก็เนี่ยรีวิวใช้เกลือทำเองด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนใช้เกลือที่เราทำเองนะ โปรแกรมไม่เลย แค่วาดรูปแล้วก็ตัดออกแล้วก็ติดทากาแบบปุ๊บใช้ได้แล้วค่ะ นี่เป็นรูป ไอศครีมนะคะ แล้วก็งานสี มีแค่เท่านี้นะคะนี่ หมด การรีวิวอุปกรณ์ในการเรียน เตรียมไว้เผื่อตอนม.6 กันนะคะเพื่อน ปีหน้าพี่อ้อมอยู่ม.6/1 นะคะ